วันนี้เราครับเราได้ Box Tales of Aria มาด้วยเป็น First Edition แบบซีลมาเลย เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันครับว่าจะมีอะไรเด็ดๆโผล่ออกมาไหม เราจะได้ Cold Foil เป็นใบไหน มี Equipment ดีๆในนี้ค่อนข้างเยอะเลยครับ อาวุธที่เป็น M ครับของทั้ง 3 อาชีพเลย อย่าง Duskblade เนี่ยที่ถูกแบนไปแล้วก็จริงเนี่ย แต่ในอนาคตเราไม่มีทางรู้เลยครับ ใน Blitz มันยังเล่นได้ด้วย โอ้โห ยิ่งน่าลุ้นเลย ตัวเด็ดๆอีกตัวคือ Voltaire Strike Twice ที่เป็นอาวุธหลักของ Lexi สาย Lightning ที่บางแบบไอซ์บาง deck บางทีก็หยิบมาใช้แล้วเหมือนกันครับ เพราะว่าการตีไอซ์ที่บังคับให้ฝั่งตรงข้ามต้องกันเรื่อยๆเนี่ย โอ้โห รุนแรงเหมือนกันซองแรกแล้วครับมาแล้วครับ Ice Quake Embolden เฮ้ย Fulminate Foil ช่างเป็นการเริ่มต้นที่สุดยอดจริงๆครับ โอ้โห โอ้โห ทำเล่นไป ไหนๆ ตอนนี้เป็นการเปิดซองครับ เปิด box ของประเทศไทยของเรา เดี๋ยวผมจะพูดถึงชื่อเล่นการ์ดบางตัวไปด้วยแล้วกันครับที่ การ์ดที่ได้รับความนิยมและจะเห็นบ่อยๆเนี่ยมักจะมีชื่อเล่นที่คนไทยเรียกกันเป็นพิเศษครับ
เป็นชื่อเล่นที่บางอันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ใช่ไหม
<laughs> บางอันก็เดี๋ยวผมเซ็นเซอร์ไว้แล้วกัน โอ้ Chill to the Bone foil สีฟ้าด้วย เป็นใบที่ใช้งานอย่างยิ่งครับ นับว่าดีนับว่าดี
สองที่สาม
ซองที่ 3 ไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันหน่อย โอ้ Titan Fist Titan Fist Bolt and Shot อู้ไอซ์โอ้นับว่าเป็นซองที่ไม่เลวครับ
โอ้
Ice Storm เป็น M อีกใบที่เป็นใบ กลางเกมของ Lexi ที่ดีมาก ๆ แล้วได้ Electrify สีเหลืองฟอยล์ซะด้วย Explosive Growth โอ้ Whip Earth แดงฟอยล์ซะด้วยตีกันแรงๆเข้าไป
โอ้ดีว่ะ
Evergreen Sigil โอ้ Dazzling Crescendo ครับ เป็นฟอยล์ซะด้วยสีแดง โอ้ใบใช้งานเลยครับ ฟอยล์ตอนนี้ที่เราได้มานี่นับว่าไม่เลวเลยทีเดียวครับ ต่อไปกันบ้าง Rise of Lightning Lightning Press แล้วก็ตั้มสีฟ้าครับตั้มสีฟ้าใส่ deck Chilling Sidewind Turn Timber Ice Quake และ Flake Ground Foil สีแดง ถ้าจะใส่สีไหนก็ต้องสีแดงนั่นแหละครับ ไปแล้ว M ต้องมาแล้วแบบนี้ M ต้องมา Embolden Overflex เหลืองโอเคครับ พอใส่ได้ใน deck ที่จัดมาเพื่อมันโดยเฉพาะ ส่วนใหญ่จะเจอในอาเซเลียครับ เพราะว่า Reload Mechanic เนี่ย มักจะไม่ค่อยเหมาะกับเล็กซี่เท่าไหร่ ใช้กับ New Horizon ได้ ก็ค่อยๆติดๆขัดๆครับ เพราะว่า Reload เนี่ยต้องไม่มีการใน Arsenal เลย Snapshot Flash Sigil Suffering สีเหลือง ใส่สักหนึ่งใบก็ได้ครับใน deck Runeblade สายยื้อเกม ฝรั่งจะเรียก Fatigue ครับ Weave Ice Frost Fang อู้ Ball Lightning สีแดงฟอยล์นับเป็นใบ Common Foil ที่แพงที่สุดในชุดนี้ครับ
Lightning Trace
Lightning Press เป็น rare ครับ เป็น rare
เอาเป็น rare เอานี่ common foil ที่แพง
เป็น Common Foil ครับ
ที่สุด
Bolt and Shot แดง
ชนะเลย
Channel Frigid ครับ Channel Frigid อู้ Weave Lightning ฟ้าฟอย
ไม่อยากได้ยินชื่อเล่นมันเลย
เราไม่พูดถึงแล้วกันครับ เอาไว้เจอแล้วค่อยพูดแล้วกันนะครับ
แย่แย่แย่
อีกหนึ่งสมญานามของ Bolt and Shot แดงคือเขาไม่ทำสีแดงครับ เพราะว่าบางคนเปิด1เคสได้ใบเดียว
อืม
ในขณะที่สีฟ้าสีเหลืองเนี่ยมีเป็นกระตักกระตักเลย
เอ้ยแต่แล้วแต่คนนะบางคนก็ได้เยอะ
บางคนก็ได้เยอะครับ
แต่ความพิเศษของฟอยล์ภาคนี้คือมันสวยมาก
มันสวยมากครับ คือทุกแบบเขาตั้งใจทำจริงๆ ลายเส้นลวดลายนี่ชัดเจน Strength of Sequoia สีเหลืองครับ เฮ้ยเขาบอยมาแล้วครับ
อ่ะ
Cracker Jack Cracker Jacks Go for it Weave Lightning Explosive Growth Embolden ฟ้าฟอยครับ ถ้าจะใส่สีไหนก็ใส่สีฟ้าครับ สี่สหายของเรา
ใช่แน่นอน
ไปต่อกันเลยครับ ครึ่งทางกันแล้ว Weave Earth อู้ Blossoming Spellblade ครับ และ Winter's Wrath Blossoming Spellblade เป็นใบที่ ถ้าคุณจัด deck มาดีๆ แล้วกองมันเก่งมากๆเลย น่าสนใจครับเนี่ยแบบเรามีฟิวสองธาตุมา2ใบแล้ว
โอ้ อืม
จัด Broken Ohm อีกสักใบเลย Lightning Press Glacial Footstep ฝาฟอยโอเค ใบใช้งาน ใบใช้งาน Frostfang ครับมะนาว Embolden สีแดงฟอยถ้าคุณอยากตีหนักๆก็จัดไป
แล้วถ้าเกิดเราอยากได้ cold foil อะ
อยากได้โคฟอยต้องแข่งครับ อยู่ใน Armory Kit
อืม อ๋อโอเคถ้าเราอยากได้ cold foil เราก็ต้องไปแข่งอันนั้นก็ติดตามการแข่งขันได้ที่ไหนนะฮะ
ได้ติดตามข่าวสารได้ทางเพจ Facebook ครับ Flesh and Blood TCG Thailand แล้วในช่วงนี้ที่ยังมีโควิดอยู่ครับ ก็จะแข่งในเซิร์ฟเวอร์ Discord ของเราครับ ก็หาลิงก์ได้จากในเพจ Facebook ได้เลย Cold Wave Summer Woods แล้วก็Autumn Touch สีเหลืองฟอยโอเค ส่วนถ้าอยากได้โทเค็นฟอยนะครับ อันนี้ต้องรอแข่งงานใหญ่ๆครับ
เคนฟอยน่าจะต้องรอชุดหก
อ๋อชุด 6 ใช่ ชุด 6 น่าจะมีแน่ๆ ใช่ครับ วีไฟโอ้ Light It Up ชิวยังไงสวิน โอ้โห แดงฟอย เกิดมาเพื่อเกิดมาเล่นด้วยกันจริงๆเลยซองนี้เล่นเล็กซี่กันไป
อืม แรงเก่ง ผลประกอบการไม่แย่
ไม่แย่ครับไม่แย่ ถือว่าได้เอ็มคุณภาพดี Burn Timber Ice Quake ผลปลาสีฟ้าฟอยสุดยอด ใช้แน่นอน มาครับคุณลุงโอดิมเอาไม่ต้องบอกคุณปู่โอดิมจะนำพาโชคในซองนี้ ต้องมี L บ้างแหละครับ ต้องมี Legendary ออกบ้างแหละ
เออ
เกา Explosive Growth Weave Lightning แล้วก็Rise of Replenishment สีเหลืองฟอย
ไฟเหลือง
สีซองสุดท้ายครับสีซองสุดท้ายมันต้องมี M อย่างน้อยแน่ๆ1ใบ เผลอๆจะมี Cold Foil เพิ่มด้วยอีก1ใบ ยังมีโอกาสลุ้น M foil ได้อีกใบนะครับ Fighting Gale อู้เจอร์ซันเดอร์แล้วก็ Burgeoning แดง โอ้โหใบตีแรงครับใบนี้ สองนี้น่าลุ้นมากๆครับ มันสั่นๆแปลกๆ Embolden เหลือง Fighting Gale ฟ้า Entangle เหลืองจบครับ
จบ
มันสั่นให้รู้ว่าอย่าเปิดผมเลย ไหนๆก็จะจัดธนูแล้วครับซองออกมาให้ขนาดนี้ก็ขอ Seek and Destroy สักใบจะเป็นอะไรไป Evergreen โอ้ Channel Thunder Step แล้วก็Inspire Lightning สีฟ้าฟอยครับ
จะไม่ค่อยดี
สีฟ้าจะเบาไปหน่อยครับ ได้แค่ได้หนึ่งเดียว
ท้าย
สุดท้ายและท้ายสุด สุดท้ายและท้ายสุด เรายังเว้นที่ว่างไว้ให้อยู่ครับ คุณมารวมตัวเลย มา Earth Wave with ไอฟ้าฟอยเป็นใบใช้งานที่ดีมาก ๆ ครับ
สวยจัง โอเค
ไหนเป็นยังไงบ้างครับผลประกอบการวันนี้
ประกอบการวันนี้ เรามี Thunder Jack Cold Foil
ไมโครฟอย
แล้วเราก็มี
สอง channel กันไป
2 Channel แล้วก็มีแก๊งของ Lexi
แกงเอ็กซี่เลยครับ Ice Lightning
2 แล้วก็มีBurgeoning Spellblade แล้วก็ Terra Thunder
Thunder
แล้วก็มี
Fulminate Foil ใบนี้ครับเป็นใบรอ combo โหดมาก เหมือนมันกำลังบอกพี่ว่าไปเล่นเล็กซี่เถอะ
โอเค นะ happy นะ
happy happy สุดยอด